สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์หมอปลาได้มาอยู่สามชุกสุพรรณบุรีนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ คนที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพ่อวันนี้พี่เป็นอะไรมาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อปวดขาทั้งตัวเลย
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้โล่งมากเลย
ที่
มาเดินเอียงมาเลย ตอนนี้เดินตรงเป๊ะเลย
ค่ะ และทีแรก นั่งยองๆไม่ได้
ไม่ได้
นั่งขัดสมาธิไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ได้ได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้ว
ไหนโชว์หน่อยสิคะ นั่งยองๆขัดสมาธิให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
ปกติจะนั่งต้องแบบนี้
ค่ะ แล้วตอนนี้
ตอนนี้นั่งอย่างนี้
นี่นะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยนั่งประเพียบอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
ต้องเอียงตอนนี้นั่งได้แล้ว
นี่นะคะ นั่งพับเพียบได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ
ได้ดี
ทุกคน ดีไหมคะ
ได้ปะได้ดีมาก
ค่ะ ไหนลองยืนให้ดูดิคะ
โหโล่งมาก
นี่นะคะ ยืนก็ดีไหมคะ
สบายมากโล่งมากเลย
สบายมากเลยนะคะ ค่ะสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อย คุณพ่อเป็นอะไรมาคะ ปวดหลังปวดเข่าค่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ โล่งดีนะคะ ไหนยกขาให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ ยกได้สูงขนาดนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คนปวดเข่ามานะคะ ทุกคน ค่ะ ถ้าใครมีอาการปวดอ่าสะหลังสะโพกแล้วลงขานะคะ กล้าท้าเลยมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นต้องหายปวด 70%จริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะเนี่ยอีกหนึ่งปากเสียงนะคะ
จริงค่ะ
กับคนสุพรรณนะคะค่ะ และถ้าเกิดว่าใครปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดากล้าท้าเลยนะคะ 70%ต้องหายปวดแน่นอนค่ะค่ะ ถ้าคนที่ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น วันนั้นนะคะ จะให้เห็นผลเลยว่า 70%ต้องยกแขนขึ้นค่ะ ปวดหัวไมเกรนปวดมาหนักๆเลยนะคะ วันนั้นนะคะ 70%ต้องหายปวดแน่นอนค่ะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่อยุธยานะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะมาหาอาจารย์หมอปลานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รออีกเพียบเลยนะครับนี่